โอเคครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับพี่กับผม ViewSan ครับในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาเล่นหยานอ่าแฝงเป็นสิบดาบนะครับหรือว่าแฝงที่ถ้าเราตีครบสิบรอบเนี่ยมันจะเพิ่มอัตราเจาะเกาะทั้งกายภาพและเวทให้เรานะครับผมแถมเด้งเลือดด้วยนะก็มาดูกันนะครับว่าเกมนี้น่ะไอ้แฝงเนี่ยมันจะ work หรือเปล่านะครับผมก็มาดูกันนะครับว่าจะใช้ได้จริงหรือเปล่านะ เกมนี้ชนกับ ลอเรียล offlane นะครับผมก็ ต้นเกมเนี่ยก็เน้นฟาร์ม creep ไปก่อนนะ เพราะว่าตัวเราเนี่ยน่าจะเคลียร์ creep อ่า พอๆกับลอเรียลเลยนะครับผมอันนี้คือเป็นไปได้ถ้าเล่นกับลอเรียลถ้าเราจะเล่นระยะเนี่ยผมแนะนำให้ใช้อ่า stack ส้มนะครับ stack ของ skill สองค่อยๆถอดไปก่อนนะ อ่าตอนเคลียร์ creep นะครับผม พยายามลาปูให้ได้นะโอเคสวยครับ ถ้าเราสู้กับลอเรียวเนี่ยเราต้องดูตอนเขา dash สองด้วยนะครับผมอันนี้เขา dash นะเราทุบได้นะครับผมโอเคครับทุบสองรอบนะค่อนข้างเจ็บเลยนะครับตามสุดเลยนะ slow หรือฟิกฟิกใส่เลยนะครับผมโอเคตีสวยครับเนี่ยทุกคนเห็นปะแฝงสิบดาบมันมีข้อดีตรงที่มันจะบวกอ่าเจาะเกาะให้เรานะครับผมมันก็จะแรงขึ้นเนาะแถมเราได้เด้งเลือดนะครับผมก็อาจจะ กลับมาสวนได้นะครับผมนี่ก็จะเป็นข้อดีของแฝงสิบดาบเนาะ สำหรับเกมนี้ต้นเกมก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับเป็นไปได้ก็เน้นฟาร์มไปก่อนนะ ไปเติมเลนมังกรนะครับเผื่อมี fight นะ เหมือนฝั่งตรงข้ามจะค่อนข้าง safe เลยนะครับผมตอนเอามังกรนี่แทบไม่โผล่ map กันเลยนะ ก็กลับไปฟาร์มเลนตัวเองต่อนะเป็นไปได้อย่างที่ผมสอนไว้ทุกคลิปนะครับพยายามอย่าเสีย wave เนาะเพราะถ้าเสีย wave เนี่ยมันจะทำให้เราจนนะครับผม เหมือนวีล่าจะโดนนะครับผมต้องไปช่วยนะ โอ้มาช่วยไม่ทันนะครับผมวีล่าตายนะแต่ไม่เป็นไรเราเลี้ยวหน้าจะโดนเก็บชิวๆเลยนะครับผม ก็เขาก็ลำใส่วีล่าหมดก็ไม่น่าเหลือ skill แล้วนะเมื่อกี้ ก็มาช่วยไม่ทันนะครับผมผมห่วง wave เกินนะเมื่อกี้โอเคมากลางต่อโอเคได้ฟิกเตี๋ยวเซี่ยนะครับผม ไม่น่ามีอะไรแล้วสำหรับ fight นี้ก็น่าจะกลับไปฟาร์มต่อนะ
หากใครกำลังมองหา ไอ ดี อาร์ วี คุ้มๆ skin rare สวยๆ ผมขอแนะนำเพจนี้นะครับ แอดมินต้น TP7 Mello Topup เพจบริการรับเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สะดวกคุ้มปลอดภัยใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี เท่านั้น แถมเกมอื่นก็ยังมีโปรโมชั่นสุดคุ้มไม่แพ้กัน สามารถติดตามข่าวสารได้ที่เพจ Mello Topup และแอด LINE Mello Topup แอด LINE Mello Topup มีแอดนำหน้าด้วยนะ
ก็ตอนนี้เนี่ยผมจะฟาร์มยาวๆเลยนะครับผมก็ไม่น่ามี fight เกิดขึ้นนะผมจะฟาร์มแบบให้ตัวเองเกิดไปเลยนะครับถ้ามี fight จริงๆเนี่ยค่อยอ่าเล่นนะครับผม
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
น่าจะดันป้อมได้นะครับผมลอเรียวเหมือนจะอยู่กลางนะนี่เราน่าจะได้ป้อมนะครับผม โอเคถือว่าได้ล่างฟรีนะ ผมไม่รู้นะครับว่ากลางจะกันได้หรือเปล่านะ แต่ที่แน่ผมได้ล่างแน่นอนครับได้แล้วก็ออกนะ โอเคลอเรียวมานะครับผมว่าไงลอเรียวเล่นไหม ดูเชิงไปก่อนนะครับผมผมไม่รู้นะว่าฝั่งตรงข้ามเขามีตัวซ้อนหรือเปล่านะครับผมผมก็ไม่ค่อย อ่าจะเข้าไปมั่วๆสักเท่าไหร่นะครับผมก็ถ้าเข้าไปมั่วๆเนี่ยเราตายฟรีนะ เกมนี้ก็ต่างคนต่าง save นะครับผม อ่าห้านาทีนี้แบบสกอร์แทบจะแทบจะไม่ขยื่นนะนะครับผมแทบจะไม่ขยับเนาะ โอเคครับเราเรียกเสียงตีนะ ผมก็อยากอ่าสวนเข้าเหมือนกันนะครับแต่ผมเห็นอ่าเว็บกลางเนี่ยมันค่อนข้างที่จะน่าเก็บนะผมผมก็เลยมาเก็บคลิปกลางเนาะ แล้วก็ หาดันนะ น่าจะพอกิดได้อยู่นิดนึงนะครับผมเผลอๆอาจจะพอแตกอยู่นะ ตีตีโหเอนโซมาอย่างนี้ไม่น่าไหวนะครับผม เฟดบูนะครับน่าจะได้บูนะ คนข้างๆเขาแทบไม่โฟกัสอ่า ผมเลยนะ เฮ้ยชิบหายโดนยกชิบหายเราไม่มีพูด้วยนะครับ เร็วมามาโอเคครับกดดิมินีตออกมาอันตินะครับผมโอเคครับแล้วเพื่อนเรามาไงจังหวะนี้เราล่อมาให้เพื่อนนะโอเคครับเอนโซไม่รอดครับผมช็อตนี้ช็อตนี้นี่คือแบบผมค้ำค่อนข้างนานนะแบบผมยื้อ skill อ่าฝั่งตรงข้ามค่อนข้างนานนะครับเพื่อนเลยมาเติม ทันนะครับผม แล้วเลนล่างเหมือนจะมี fight กันนะครับผมก็ flick เข้าไปเติมนะ ตอนแรกเนี่ยผมจะเลงอ่าลอเรียวนะ แต่เขาเล่นพุ่มนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะเชิงนิดนึงนะครับผมก็ผมเสีย อ่า target เวลาต่อพุ่มเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับผมก็คือผมตีไม่ได้นะแม่งสับสลับพุ่มไปมานะครับผมก็ถือว่าเป็น trick นะครับผมก็ไปเล่นกันได้นะสำหรับ trick สับพุ่มนะครับ ช็อตนี้ผมหาเล่นเลยนะครับผมเปิดตีเข้าไปนะ ลอเรียวว่าไงโอเคครับโดนพุ่งไป สะบัดสองโอเคครับลอเรียวไม่รอดช็อตนี้เก็บลอเรียวมาได้ค่อนข้างสวยเลยนะครับทอนว่าไงทอน damage ค่อนข้างแรงนะครับผม ก็ผัดกันช่วยได้นะผมก็เข้าไปค้ำให้ทอนนะครับทอนก็ซอยนะ โอเคครับเก็บพยามาได้ โอเคครับทอนสไลด์เก็บหมดครับช็อตนี้บอกเลยตีตีแล้วเพียนมาพอดีโอ้โหฝั่งตรงข้ามเหลืองนะครับผมหายหมดนะห้าตัว ทำ wave ต่อเลยนะครับผม เบสได้เบสนะมันจะทำให้เรารวยขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็สิบสองแล้วนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะกล้าเล่นแล้วนะตอนนี้นะฝั่งตรงข้ามมาก็เปิด ulti น่าจะส่วนได้หมดนะครับผม หามุมดักไปก่อนนะครับเผื่อฝั่งตรงข้ามเขาหลุดมานะคือถ้าหลุดมาเนี่ยคือผมลำน่าจะพอไหลยาวได้อยู่นะครับผม แต่เหมือนจะไม่ได้ดักแล้วนะผมแล้วกลางมีไฟกันไง ผมน่าจะต้องเล่นแล้วนะโอเคก่อนตีเพนพุ่งเข้าไปนะผมโอเคครับเข้าไปนัวไฟกับเพื่อนนะ เหลือสองตัวนะครับโอเคครับเหลือเอนโซตัวเดียวทุบตีตีตีสะบัดหนึ่งโอ้โหมีฟิกอีกชิบหายอะไรอย่างนี้ต้องตามสุดนะครับใส่สุดเลย ครับชิงคีปนะ เอาสุดครับผมขาป้อมเลย ช็อตนี้ค่อนข้างเวอร์นะครับผม ก็น่าจะจบเลยนะสำหรับเกมนี้นะครับผม ก็สำหรับสิบดาบนะก็มีประโยชน์นะบวกเจาะเกาะนะครับผมแต่ก็ อาจจะไม่เท่าเดวิลนะครับผมเพราะว่าเดวิลเนี่ยมันลด cooldown เนาะก็ลำได้รัวๆนะครับผมก็เป็นไปได้ก็เล่นเดวิลก็น่าจะดีกว่านะครับผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง ViewSan ด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันเหมือนเดิมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับผมขอขอบคุณครับ And you don't know.